สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจด INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้3ช่วงเวลา INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเรา IFM 777 ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้ครับรับรองไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ก็เป็นโปรแกรมทีมชาติทั้งหมดเลยครับ INSIDE ช่วงแรกไปที่เวลา 6 โมงเย็นครับไปดูเกาหลีใต้เปิดบ้านเจอเปรูนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องเกาหลีใต้เนี่ย หลังจากตกรอบ 16 ทีมในบอลโลกนะครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับอุรุกวัยมา 1-2 ครับแน่นอนดาวดังชุดนี้นำโดยวางอินบอมจากโอลิมปิกอสนะครับมีคังอินจากมายอร์กาแนวรุกก็ซนเฮืองมินจากสเปอร์เล่นกับฮวางฮีชานจากวูฟนะครับในขณะที่เปรูอกหักไม่ได้ไปบอลโลกนะครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดเสมอโมร็อกโกมา 0-0 ครับ ดาวดังชุดนี้เซโยเปน่าจากเมาโมนะครับกองหน้าตัวเก่าอย่างปาโบเกเรโรในวัย 39 ปีและแน่นอนจาลูก้าลาปาดูล่านะครับกองหน้าจากกายารีก็จะเป็นตัวชูโรงในคืนนี้ครับผลล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไป 2013 ในเกมอุ่นเครื่องปรากฏว่าเสมอกัน 0-0 นะครับก่อนเกมเขามองเกาหลีใต้เป็นต่อแน่ครับคือเอาง่ายๆผมว่าเปรูชุดนี้ค่อนข้างโรยลานะครับไม่ค่อยมีสายเลือดใหม่ขึ้นมาในขณะที่เกาหลีใต้นัดที่แล้วแพ้มานี่เกมนี้เล่นในบ้านต่อเนื่องเน้นแน่นอนนะครับผู้เล่นดาวดังอยู่ครบครับวัดใจเกาหลีใต้จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูนะครับ ขยับไปที่ INSIDE ช่วงที่ 2 ครับยังเป็นเกมอุ่นเครื่องเวลา 01:45 ครับไปดูโปแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับเยอรมันโปแลนด์เนี่ยเกมล่าสุดลงเล่นคัดยูโรนะครับเปิดบ้านเบียดชนะแอลเบเนีย 1-0 ครับตัวหลักก็เซบาสเตียนซีมานสกี้เปียเตอร์ซิลินสกี้นะครับกองหน้ามีทั้งโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้กับอาคาดิอุสมิลิกเจอกับเยอรมันครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอยูเครน 3-3 ทีนี้ที่ต้องไล่ตามตีเสมอนะครับฮันซี่ฟลิกจริงๆก็มีผู้เล่นดาวดังมาเพียบนะครับโจชัวกิมมิชเลออนกอเลสกานารุกเลลอยซาเน่ยูเลียนบันนะครับแต่ว่ากองหน้าน่าจะเปลี่ยนจากฟาวครูกมาใช้คาฮาวแวตยืนไปเลยนะครับผลล่าสุดที่เจอกันคือ 2016 ในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายปรากฏเสมอ 0-0 ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเยอรมันบุกมาเป็นต่อแน่ครับจุดที่น่าสนใจคือจะจัดทัพแบบไหนในเกมแบบนี้ครับคือเอาง่ายๆน่าจะมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นพอสมควรฮันซี่ฟลิกนะครับดังนั้นพี่เจตมองว่าเกมแบบนี้กัดฟันเชียร์โปแลนด์ในบ้านดีกว่าครับยังไงเล่นในบ้านไม่แพ้คาบ้านแน่ครับคู่นี้วัดใจโปแลนด์นะครับ ปิดท้ายที่ INSIDE ช่วงที่ 3 ครับไปที่เวลา 01:15 ไปดูยูโรรอบคัดเลือกนัดที่ 3 ในกลุ่ม H เดนมาร์กจะเปิดบ้านเจอกับไอร์แลนด์เหนือนะครับถ้า 2 ทีมมี 3 คะแนนเท่ากันจากการชนะ 1 แพ้ 1 ครับเดนมาร์กเกมล่าสุดถือว่าเสียหายนะครับบุกไปแพ้คาซัคสถานมา 2-3 ครับตัวหลักชุดนี้ก็คริสเตียนอีลิกเซนเปียฮอยเบียกนะครับแนวรุกก็โยนัสวินมาเทียสแยนเซนมิเกลดามสการ์ดกองหน้าก็เป็นลาสมุดฮอยลุนนะครับเจอกับไอร์แลนด์เหนือครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับฟินแลนด์มา 0-1 นะครับดาวดังก็จอห์นนี่อีแวนกองหลังจากเลสเตอร์นะครับมีจามาลลูอิสจากนิวคาสเซิลแล้วก็กองหน้าก็เป็นดีออนชาลส์จากโบตันนะครับผลล่าสุดที่เจอกันคือยูโร 2008 รอบคัดเลือกปรากฏว่าไอร์แลนด์เหนือดีกว่าด้วยนะครับเปิดบ้านชนะ 2-1 เกมเยือนก็บุกไปยันเสมอได้คู่นี้ก่อนเกมเขามองเดนมาร์กเป็นต่อพอสมควรครับผมว่า เล่นในโคเปนเฮเกนครับชุดนี้เดนมาร์กยังดูกลมกล่อมนะครับมีทั้งฮอยแบร์กับอีริกเซนเป็นตัวทีเด็ดกองหน้ายังมีฮอยลุนอีกครับวัดใจเดนมาร์กเลยครับคือผมมองว่าประตูแรกมาไวไหลแน่คู่นี้เชียร์เดนมาร์กนะครับและเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ Line @IFM777 ก็ฝากไปด้วยนะครับเราเป็นกลุ่ม Line แบบ VIP รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ